สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลัก10บน ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะลองวางสูตรหลักสิบบนนะคะ เป็นหลักสิบบนแบบ ตัวเดียวนะคะ ตัวสูตรนะคะ จะใช้ หน่วยบนนะคะ คูณด้วย2บวกกับ10ล่าง10ครั้งที่1คูณ2 100ครั้งที่2บวก2คงที่นะมีค่าเท่ากับ x ลองหาหลัก10บนแบบตัวเดียว เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก700เดี๋ยวอาจารย์เปิดใบตรวจนะคะ700งวดนี้เนาะ จะต้องย้อนไป1งวดนะคะเอางวดที่ออกมาแล้วนะคะมาคำนวณหา งวดที่ออก700ก็เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก779ข้างล่างออก23ตามคำสั่งสูตรเลยนะคะ หน่วยบนนะคะก็คือเลข9 9คูณ2เป็น18 10ล่าง2 10ครั้งที่1 6 2เป็น12 100ครั้งที่2เลข6แล้วบวก2คงที่ ทำการบวกกัน2กับ8เป็น10หมดไปนะ2กับ2เป็น4บวก6เป็น10ได้0ออกมาที่700นำหลัก เลข0มาไว้ที่หลัก10นะ จะเป็นหลัก10นะงวดที่1ต่อมาฮะหลัก งวดที่2หาหลัก10เปิดใบตรวจมาที่หน้าที่ออก700ก่อนแล้วเราก็เอาหน่วยบนเลข0คูณ2ได้0 10ล่างเลข5ตัวนี้ออกมาที่51แล้วก็10ครั้งที่1 8 2เป็น16 100ครั้งที่2 100ครั้งที่2เลข4นะคะ แล้วก็2คงที่ 0 5 6 4นี่ก็เป็น15 5กับ2เป็น7ออก3 7 7นำเลข7มาวางไว้ที่หลัก10นะ เป็นงวดที่2ต่อไปคำนวณงวดที่3หน่วยบนนะคะ377ก็เอาเลข7คูณ2เป็น14 10ล่างเลข5ตรงนี้ออก50 10ครั้งที่1 6คูณ2เป็น12ร้อยครั้งที่2 6แล้วก็2คงที่ ทำการบวกกัน4กับ5เป็น9กับ2ก็เป็น11 1บวกกับ6นะเป็น7 7กับ2เป็น9บวกมาได้ที่เลข9ออกมาที่8 9 4เราได้หลัก10เป็นงวดที่3ต่อมางวดที่4เปิดมาหน้าที่ออก8 9 4เลข4คือหลักหน่วยบนคูณ2เป็น8 10ล่าง5 10ครั้งที่1 3 2 6ร้อยครั้งที่2เลข5และก็2คงที่ ทำการบวกกัน5กับ5เป็น10หมดไป8กับ2เป็น10หมดไปเหลือเลข6ที่อยู่ตรงกลางนี้ตัวเดียวยกมาเลยเลข6ออก5 6 3เราได้ เลข6อยู่ในแนวทางของหลัก10ต่อมางวดที่5ตรงที่ออก5 6 3หน่วยบนเลข3คูณ2เป็น6 10ล่างก็3 10ครั้งที่1 9 2เป็น18ร้อยครั้งที่2เลข9บวกกับ2คงที่ ทำการบวกกัน6กับ3เป็น9 9กับ2เป็น18เลยนะคะได้เลข8ออก6 8 7เพราะ2กับ8เป็น10มันเต็มแล้วนะคะ ตัวเดียวเลยเนาะ ต่อมานะคะ งวดที่6หน่วยบนนะ เลข7 7 2เป็น14 10ล่าง3 10ครั้งที่1 3 2เป็น6ร้อยครั้งที่2 7แล้วก็2คงที่ ทำการบวกกัน4กับ6เป็น10 3กับ7เป็น10หมดไปแล้วได้20นะเหลือเลข2นี้ยกมาออก2 2 7นะ ยังเข้าอยู่เนาะ เราลองตามต่อนะคะสำหรับสูตรนี้ ก็เป็นงวดที่7นะงวดที่7โอเคนะ เปิดมาหน้าที่ออก2 2 7เอาหลักหน่วยที่เป็นเลข7คูณ2เป็น14 7 2 14หลัก10ล่างเลข8ยกมา10ครั้งที่1เลข1คูณ2ได้2ร้อยครั้งที่2เลข2แล้วก็บวก2คงที่ ทำการบวกกันเลย2กับ2เป็น10หมดไปฮะ4ตัวนี้บวก2เป็น6บวก2เป็น8นะคะแนวทางของหลัก10นะตัวเดียวคือเลข8เลข8ตัวนี้ก็ ไปชนกับเลข วิ่งตัวเดียวเหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่ปักหลักอันนั้นนะคะ เลข8ใครจะใช้เลข8ตัวนี้ในแนวทางของ หลัก10ใครชอบค่อยนำไปใช้นะคะ หลัก10ฝากช่องนิดนึงเนาะ เราได้ที่เลข8นะคะสำหรับสูตรนี้ หาแนวทางของหลัก10นะคะให้ได้นะคะส่วนหลักร้อยนะถ้าหลัก10เป็นตัวอะไรแล้วเราก็จะ สลับตำแหน่งกับหลักหน่วยไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่าหลัก10ที่เราตามอยู่ของสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมมันจะได้ที่เลข3กับเลข4นะ งวดนี้ได้ที่เลข1กับเลข2และเลข3กับเลข4มันจะไม่ชนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะหาว่า สูตรไหน มีเลขอะไรมากกว่าระหว่างเลข8กับเลข3เลข4อาจารย์วางแนวทางเคยวางแนวทางหลัก10บนไปให้1สูตรนะคะมันจะได้ที่8กับ9ใช่ไหม8กับ9มาชนที่เลข8ตัวนี้แหละนะเพราะฉะนั้นก็ตัวที่น่าสนใจก็มีเลข8นะคะท่านผู้ชม ใครจะตามสูตรเก่าก็ได้นะคะใครจะตามใครจะดูที่สูตรนี้ก่อน ถ้าอาจารย์คำนวณไปสัก 2-3 สูตรเดี๋ยวดูซิว่ามันจะได้ตัวไหนมากกว่า แล้ว ถ้าเรา จะยึดนะคะครบ3ตัวบนเนาะ ครบ3ตัวบน ยึดมาสักสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชม จะเอาสูตรที่ยังไม่หลุดเลยก็ได้เนาะก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะก็จะมีแนวทางของ9 2 3 4 5 8ใช่ไหม9 2 3 4 5แล้วก็8นะคะ9 2 3 4 5 8ตัวเลขมีอยู่ทั้งหมด6ตัวนะ6ตัว แล้วก็อันนี้มี1 2 3 4 5 6มีอยู่6งวดเนาะ อาจารย์เคยคำนวณเลขตัวเดียวนะที่ไม่ใช่เลข8นะคะเอาตัวอื่นนะ ตอนนี้นะมันจะมีแบบนี้อยู่ที่คนชอบนะอย่างน้อยเลข8ตัวนี้ค่ะเราได้ละ1ตัวใช่ไหมก็คือตัวนี้ ใครจะเอาวางไว้ในหลักไหนส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นที่10นะ แล้วมีอีกสูตรหนึ่งมันก็จะมี3กับ4ใช่ไหม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น8กับ9นะคะ8กับ9มาตัวหนึ่งหลัก10นะ หลัก10 8กับ9แล้วก็หลัก10 3กับ4มันไม่ชนขณะนี้อาจารย์กำลังหาหลัก10ให้นะคะท่านผู้ชม ว่าจะเป็นในสูตรไหนเนาะ มีสูตรแบบเดินดีนะคะท่านผู้ชมอีกเพิ่มเติมอีก2สูตรนะ แนวทางของหลัก10ดูซิมันจะไปในพวก3กับ4ตัวนี้ต้องใช้แน่นอนนะคะ มันจะมีตอนนี้นะ3แล้วก็4แล้วก็8กับ9อ่ะเราเพิ่งเรียนไปขนาดนี้ใช่ไหม3 4แล้วก็8 9ซึ่งมันไม่ชนกันนะแล้วอาจารย์คำนวณ10เพิ่มเติมให้ชุดสูตรนี้ก็เป็นเลข8มันก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะชนของสูตร8กับ9เพราะฉะนั้นก็ ตัวที่น่าสนใจและ1ตัวเลข8นะจะอยู่ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ มีอยู่แค่6ตัวนี่แหละ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะแล้วเดี๋ยวเทียบตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อาจารย์คิดว่าน่าจะใช้นะสำหรับตัวนี้ ประมาณนี้แหละ ขีดไปเลยเนาะ ตัวเล็กๆ แค่นี้ก็พอนะ ไม่เอาดีกว่าเอาตรงนี้แล้วกัน มันจะได้ไม่ติดกันนะคะ สูตรนะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเนาะ ที่ไม่ใช่เลข8นะคะมันก็มีอีกอาจารย์คำนวณสอนไปให้แล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวดูนิดนึง ตัวนี้ วิ่งตัวเดียวนะคะอยู่ใน EP ที่22นะ ตรงนี้เลยเนาะ มันจะเริ่มมาตั้งแต่ตรง377นะคะท่านผู้ชม377 EP 22เขียนไว้เลยนะใครยังไม่ได้ดูลองไปดูตัวนี้เนาะ คำนวณมาได้ที่เลข7นะคะนี่มันจะชนใช่ไหม อันนี้ก็7อันนี้ก็7ต่อมาเลข9อันนี้ก็9อันนี้ก็9นะ แล้วก็ต่อมาคำนวณได้ที่เลข6อันนี้6นะอันนี้ก็6นะ ต่อมาอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้เนาะ งวดที่ออก687ได้อันนี้8นะแต่ว่าสูตรที่อยู่ใน EP 22นี้คำนวณมาได้ที่เลข7แล้วก็ งวดที่ออก2 2 2 2 7สูตรนี้ได้ที่2สูตรนี้ได้ที่เลข7นะคะ2 9 6อันนี้เป็นเด่นนะแบบไม่ปักหลักนะคะ เดี๋ยวอาจารย์วงกลมให้เนาะอันนี้มันจะได้7นะ อันนี้7เนาะก็ได้ตรงนี้ ส่วนอัน6อัน9อันนั้นก็ได้ตัวเดียวกันเพราะว่ามันจะเป็นตัวชนนะ อันนี้ไม่ปักหลักนะเป็นตัวเด่นเฉยๆเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ได้7ใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนที่เหลือข้างบนนั้นก็คือชนในแนวทางของหลัก10จานเหยียบขึ้นไปนิดหนึ่งสำหรับงวดนี้นะคะ มาลุ้นกันใครจำได้ว่าได้เลขอะไรนะคะ สูตรนี้เราเพิ่งคำนวณไปอยู่หยกๆนี้คือได้ที่เลข8นะแล้วส่วนสูตรนี้ ได้ที่เลข5นะคะ FC 5หลัก นี่ถ้าเป็นตัวเดียวนะ5งั้นก็เราย้อนกลับมาตรง <coughs> ครบนะเลข5นะคะท่านผู้ชมมีอยู่ในนี้ด้วยนะ เราได้แล้วเฉพาะคลิปนี้ได้2ตัวนะคะ จะมาทาง5 8หรือ5 3 5 4นะ เห็นไหมได้2ตัว เดี๋ยวเราเพื่อความมั่นใจนะว่าเราจะใช้3 4อยู่ในแนวทางของหลัก10หรือจะใช้8นะ8กับ9ลองไปดูครบ3ตัวบนที่อาจารย์เคยวางให้เป็นระยะหวังผลนั้นไปนะคะ ก็ตามนี้ก่อนแล้วกันเนาะ จะมีแนวทางของ10บนแบบ4ตัวเดินดีระยะยาวนะคะอาจารย์ยังไม่ได้คำนวณเลยว่าได้เลขอะไรเดี๋ยววางให้แล้วกัน หาความแน่นอนนะคะของตัวเลขว่าเราจะชอบตัวไหนนะคะ ตัวนี้ก็สวยอยู่นะคะ เนี่ย งั้นเรา ถ้าเป็นแนวทางของเทียบเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะ2สูตรนี้ก็ได้แหละ8กับ5นะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลย ก็ได้เป็นคู่โต๊ดเนาะโต๊ด8กับ5นะคะ5ตัวนี้เนาะถ้ามานะคะอาจารย์คือคิดว่า น่าจะไปอยู่ที่หลักร้อยนะคะหลักร้อย อันนี้มันเป็นปักหลักให้เรียบร้อยแล้วนะคงไม่หนีหลักนะคะท่านผู้ชมตามนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ